ฐานทีมครับของ มหาสารคาม นี่ซุ้มมานั่งสำรองซุ้มทีมงานของจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมแล้ววันนี้ครับ
พร้อมครับ
โอเคท่านอาจารย์พีระนะครับนี่ครับ แข็งแกร่งครับอาจารย์ แข็งแกร่งเนาะ อายุเท่าไหร่โทษนะครับอาจารย์
เข้า66
อ๋อ เข้า66แล้วเนาะ ครับตำแหน่งที่อาจารย์ถนัดก็คือ แผงกองหลังเนาะ ครับครับครับ ทีมงาน นี่มีแต่คนคุ้นเคยกับโต้งทั้งนั้นเลย ครับ ท่านอาจารย์สุดยอดครับ กลุ่ม65ขึ้นครับวิสุทธ์ครับท่านอาจารย์วิสุทธ์ จากขอนแก่นนี้มาเล่นให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ทีมงานกาฬสินธุ์ทยอยมาแล้วครับ จะลงแข่งขันกับสารคาม เดินมาแต่ไกลครับคนนี้แหละครับ เจ้าของฟุตบอลหน้าตาหล่อเหลาครับท่านผู้ชมครับ มักบ่มักเอาฟุตบอลมาเองแล้วครับ นี่ อาจารย์ครับต้องขออนุญาตถ่าย ID card หน่อยเนาะอ๋อเป็นวิดีโอครับ นี่ ท่านอาจารย์อภิชัยสิมลาครับ จากมหาสารคามกลุ่มอายุเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับผม
65 ขึ้นครับ
65 ขึ้นเนาะโอ้แข็งแรง ครับครับขอให้โชคดีครับอาจารย์ครับผม นี่ครับบรรยากาศกองเชียร์นะครับ นี่กองเชียร์จากกาฬสินธุ์ครับ สวัสดีครับขอนำท่านมาที่สนามวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล กีฬาอาวุโสแห่งชาตินะครับรอบคัดเลือกภาค 3 ขอนแก่นมหานครเกมนะครับ นี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลรุ่นรีเจนครับอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไป แล้วก็ 60 ปีถึง 64 ปี แล้วก็ 65 ปีขึ้นไปครับ นี่เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม จังหวัดมหาสารคามอยู่ในชุดเสื้อสีแสดครับกางเกงดำพบกับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แข่งขันกันครึ่งเวลาละ 40 นาที ก็อยู่ในช่วงของ cooling break ประมาณ 20 นาทีแรกนะครับแล้วก็ cooling break ประมาณ 2-3 นาทีครับ เอาเกมเริ่มแล้วครับระหว่างกาฬสินธุ์อยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงิน กับมหาสารคามนะครับ คู่นี้แน่นอนว่าทั้งสองทีมต้องการ3คะแนนครับเพื่อที่จะกลุยทางสู่รอบ2ครับ อาจจะไปพบกับ ผู้ชนะ อุดรธานีครับ ในรอบ8ทีม เป็นฟุตบอลอาวุโส กีฬาแห่งชาตินะครับใช้เวลาแข่งขันครึ่งละ40นาทีนะครับจะมีช่วงของ cooling break อยู่ประมาณ20นาทีแรกของเกม ก็พัก cooling break ประมาณ 2-3 นาทีครับ เปิดเกมมานี่กาฬสินธุ์ทักทายก่อนเลยครับ กลุ่มอายุก็55ปีขึ้นไปครับ55ปีลงสนามได้3คน60ปีถึง64ปีลงสนามได้4คนนะครับนอกนั้นก็65ปีขึ้นไปลงสนามได้3คน ส่วนผู้รักษาประตูก็ฟรีเลทครับตั้งแต่55ปีขึ้นไปครับ ในสายนี้ก็จะประกอบด้วยจังหวัดชัยภูมิอุบลราชธานีมหาสารคามและกาฬสินธุ์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ มานั่งสำรองของกาฬสินธุ์ครับ บอกกาฬสินธุ์เข้ารอบครับ ดูสนุกดีครับบอลรีเจนต์บอลอาวุโส นี่ทีมงานผู้ตัดสิน มีหน่วยปฐมพยาบาลด้วยครับทุกอย่างพร้อมครับนี่บรรยากาศกองเชียร์ แล้วก็มานั่งสำรองของจังหวัดมหาสารคาม และนี่คือฟุตบอลอาวุโส ขอนแก่นมหานครเกมนะครับที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คู่ระหว่างกาฬสินธุ์กับมหาสารคามครับ